ไปขันเหงื่อกัน เออแป้งกระท่าเนาะโอ้เฮ็ดออกหลอกแอกแรกบัดนี้อืมแม่ตะเคียนจะเก่าก็คือว่าผู้โตผู้งามบัดนี้แป้งเขาท่าโพกหัวบัด เออผู้มัดผมแล้วบ่มัดผมแล้วบ่เป็นหยังพอฉันฮดแตะพอแป้งบ่ซั่นอืม เออผู้หนึ่งมาชื่อกับบ่ท่าหาจักเสียแป้งมันจะมาจมบ่ซั่น เออมันจมมันจะเชื่อคือให้ตัวใหญ่ว่าซั่นว่าอืมโอ้ยไม่ชื่อกับพ่อไม่ชื่ออืมเออไม่ออกคือกันได้บัดไม่ออกมาตัวใดเนาะมองไม่คู่มารู้เนาะ โอ้มือแกมารู้แป้งกับบ่ท่าจะเชื่อคุณว่าอืม ว่ามาได้กับบ่หอยจะเชื่อว่าซั่นว่าอืมเพิ่นคอพอได้อืม เออให้นั่นก็ว่าอยากได้ตัวดีตัวดีก็บ่ให้เลยก็ถ้าให้เมื่อคู่พุ่นเลยว่าซั่นเด้อว่าอืมเออเมื่อจะเคลื่อนว่าจังได๋ให้เท่าใดก็อืม มื้อนี้เติมน้ำมันให้แม่คู่เท่าใดอืมคือพ่อมาสักตัวแม่คู่ก็คือจะกลับพานั่งร่ำมาร่ำอื่นนี่ค่าตัวนั่งร่ำบ่ให้จักบาทหรือมื้อบ่มืออืม เมื่อจะเคลื่อนให้จักบาทอืม ถ้าเมื่อจะเคลื่อนให้งวดนี้นะจะมารำอีกแล้วจะมารำฟื้นนั่งรำเขาบอกจักบาทอืมฮะ วันนี้เติมน้ำมันให้แม่ครูเท่าไหร่ แปดสิบโอ้ ลืมแปดสิบว่าซั่นอืม แน่ใจ แน่ใจอืม แน่ใจบ่แปดสิบ อืมคันบ่แม่นแปดสิบบ่ได้มาร่ำให้ละแน่ใจว่าซั่นยืม
ครับปู่
แน่ใจว่าแปดสิบว่าซั่นเติมน้ำมันให้แปดสิบให้มาคู่กลับมาอีกว่าซั่นอืม
มื้อนี้ติปู่
มื้อนี้ละยืม เติมน้ำมันให้แปดสิบพอว่าคือสิบหกพุ่นน่ะอืม
ขี่ได้ฮอดวันที่สิบหกติปู่
ว้ายคือหอดผู้เดียวคันคือบ่หอดมันก็เหมือเท่านั้นตัวมันคือได้มาก
แต่กลับขึ้นมาอยู่ติปู่นี่
ถามว่าได้กลับมาเนี่ย ได้กลับมาเนี่ยอืม เออเมื่อจะเคลื่อนให้แปลคือ ปูจ่าให้ว่าคือบ้านคือเมืองเขาเรียกบัดนี้ปูจ่ากวนจักหน่อยเนาะอืม เออผู้ใดก็ชาว่าอืมแม่จะเคลื่อนดูอยู่ผู้ตัวผู้งามมาเห็นแล้วมันก็งามเหมือนก็ดี อืมงามก็คือบ่ได้เขาคือหมอลำพ่อเปิดผู้ใดว่าหมอลำพ่อเปิดเขาอยากจุนแข็งเข้าไปเบิ่งคันว่ามาหอดแล้วมันละเขาอีหลีเขาว่าจัง แต่ว่าขั้นจุนแข็งมาหอดนี่เออมาเห็น แม่ตะเคียนอืมผู้โตผู้งามสมคำคาคำลือมาเบิ่งมันละงามอีหลีกันยังว่ากันยังว่างามอีหลีเนาะ เออเมื่อจะเครียดก็เรื่องใจดี เอออารมณ์ดีมากวันนี้เห็นปู่ตามมาเออมาเปิดให้เรามาเปิดให้เราพ่ออยากให้ช่วยปู่หมานข้างว่าขันมาขังข้างวัดว่าอารามมันเด้อไม่คู่ว่าขันหวานขั้นบอกเลยเขาถือเขาก็ถือมา ขั้นบอกว่าถือกัน โบกมือราม คำนี้ไม่มาอีกแล้ว แต่ถ้า เปิดขุนปึ้งปัง ระเบิดทั่วเทิงมากอีก โอ้ บัดนี้ละปูหมาคือหัวอักอัก ได้ต้นบักขามไงผู้ใดอืมอืมได้เฮ็ดได้แข่งทางวัดว่าอารามผู้ใดได้ช่วยทางวัดว่าอารามด้วยโอเคไหมโอเคโอเคโอเค
อืม แปดศูนย์สี่กลับมามันก็ต้องสามศูนย์
อีกแล้วกูโอเคหรอกโอเค
กลับได้กลับมาเนาะ
บ่มันโอเคไม่ได้ขวนเด้อโอเคปูตาเด้อ
แปดสี่กลับมาสามศูนย์
ขั้นโอเคไม่ได้ขวนแปลว่าบ่ตกลงอืม อย่างเริ่มเข้าใจเรื่อง
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะแต่กี้บ่เข้าใจ
อืม อืม โอเคเมื่อไงขอนแปลว่า
ปู่อธิบายแล้วเข้าใจ
กูไม่รู้เรื่องกูไม่ตกลงแต่ว่าโอเคปูตาอืมแปลว่าโอเคตกลงแปลว่าได้โอเคไหมอืมเมื่อจะเรียกว่า
โอเคครับปูโอเคครับ
โอเคเนาะอืมโอเคว่าสามศูนย์ค่ะค่ะ ก็อยากว่าจังไงก็ว่าเราท่านผู้ชมแล้วก็ท่านผู้ฟังอืมท่าน ท่านท่านผู้ติดตามอืม แม่นบ่ยืม
ครับ
ยืมเขาตัวง่ายๆคือยืมเขาบ่เห็น
ครับ
อืมเดี๋ยวเฮ็ดเบิ่งแต่เจ้าของหลายอืม เอ้าแล้วอันจุดธูปอืมจุดธูปมากับมือรางวัลอยู่นั่นล่ะอืมแปดเจ็ดเจ็ด มือรางวัลเลขท้ายสามตัวก็ไม่แน่แล้วแต่บุญบารมีแต่ละบุคคลนะลูกนะวันนี้เป็นวันที่แปดใช่ไหมยิม
ครับปู
วันที่แปดตุลาคมสองห้าหกเจ็ดเป็นเรือหามงามดื้อ ขอเพิ่มภาพบารมีองค์ปู่ชื่อพระค้าพร้อมกับองค์ปู่ตาฉายาเก้าเก้าเจ็ดฉายาเก้าเก้าเจ็ด ได้มาเปิดครับคือเงินทองอืมอาให้ได้คือได้สั่งทำกันเด้อลูกเด้อทุกผู้ทุกคนทั่วหน้าทั่วตาว่าเร็วได้ ว่าเราได้คืออมอ่านคาถา คาถาว่าจังไดอมมาลุกผู้ปุ๋ยจานมาท่านคือน่าคือว่าเสือได้เราเริ่มจานมาท่านคือเรื่องอมมาลุกผู้ปุ๋ย
ครับปู จานมาทันทีติ้
เอ ยจานมา
จานก็เก็บตัวเอาเฝ้ากิม
ว่าแล้วว่าจานมากูเก็ตอีกแล้ว
<laughs>
เอาอีกแล้วเรื่อง อันนี้เอฟซีร่วมบุญมาผ่านมาทางช่องยิ้มแล้วรวยยิ้มแล้วรวยพร้อมกับ นั่งบุญที่หยังบุญหยังบุญสมสมบูรณ์ว้ายมาได้อ่านอ่านกับขึ้นแค่เรื่องว่าท่านเข่าได้ นั่งสมบูรณ์ข้ามถือได้มอบหมายให้แตงโม มาทุกข์จะยากจะต้องทำโรงทานมาได้ของแพ็ค แค่งวดหน้ารู้ถูกลูกจะถวายสิบแพ็ค โอเคแล้วอันนี้ก็ได้ อันนี้เอฟซีผ่านมาทางช่องจมูกกิจวิพัฒน์วิรัตวันรัก เพ่งพิษสมพรอรไทยหาผู้รักเรียกได้หน่อยไปไม่เป็นไร อันนี้ผู้ใดง่ายสุภกรอ่อนสมเพชร นางอีหยังง่ายกีรพัฒน์บอกว่าเห็นคือปนเรื่องอย่างด้วย นาง มัชชิมาผู้ชันชาโอ้ยนางมัชชิมาบ่มาจะคืออดูแล้วนะอืม
ครับ ฝากตั้งแต่ต่อยอดแล้วครับปู่
อืมแมงยุตอนนวดเราหูจักอะไรยืมอืมแล้วก็ใบพวก
ครับ กับปลาร้าสี่โลปู่
เออนางละไม อืมพร้อมครับถวายเออโรงทานน้ำปลาร้าขีขี้โหลอืม จ้าปู่คนนี้คือว่าจางปู่ ใช้มันพูดเยอะเสียง
จ้างอีหลี
เจ้าโอ้เจ้าเจ้าค่ะปู่ แสดงว่าคนคนจังหวัดเลยบอกโอ้คนคนจังหวัดเชียงใหม่แล้ว มาจะคือเรื่องเนาะ เอออาหารลูกร้านคือรวมบุญมามือโกกมือราบมือโกกมือมัดอายุวันนี้สุขภาพเฮงๆแล้วก็รวยทุกทุกคนอาจจะเริญเจริญนะลูกนะ เออรับขันก่อนอืม อันนี้อืมมาจากใครนี่ช้าวิ ช้าวินีวาปือสิริจันเพ่งอืมอ่อนนิซ่าคำมุคุ้มรูปภาพรวิรัตของครอบครัวรวมถวายรวมข้างอามือโคกมือราบมือโคกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวย เอออยากถูกหวยไหมวันนี้ใครอยากถูกหวยอืมเบิ่งมาจะเคลื่อนคุณงามบ่ เออเราว่าจังไหนเราว่าสิให้เปิดซื้ออืมนะ เอออันนี้ใคร อาทิตยายะดือฤเอมือขอทำสัญญาใจกับองค์ปู่ตาเก้าร้อยหกสิบตกลงตกลงอืมสัญญาใจ หรือยังเฟืองฝ่ายอยากซื้อคือซื้อหกบาทเนาะอืม พร้อมกับหน้าอย่างนี้นายประพันธ์นั่งรถอืมร่วมผ้าป่าด้วยอามือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงๆแล้วก็รวยทุกๆคนเจริญเจริญนะลูกนะ เออร่วมบุญมา คือเป็นนางคือไงมาคู่อ่านให้พอฟังอยู่อืม ทำบุญได้ดีได้อีนางอืมพอเริ่มคือแล้วล่ะอืมคือนางอย่างเดียวอืมร้ายผู้ร้ายคนร้ายคือเสียงเรียงงามเขียนคือให้มาคู่อ่านให้พอฟังอยู่อืมเดี๋ยวพอไปรูดบัตรเดียวเท่านั้นแหละ สำหรับวันนี้นางรำไม่ได้ติ๊บสักคนเลยอืมเมื่อบ้านเดี๋ยวพ่อให้อื่นอืมให้ค่าน้ำมันนางรำคนละสิบเก้าบาทอืม เมื่อบาทคนละสิบเก้าสิบเก้าเด้ออืมไปกลับได้หนึ่งอืมผู้ใดบ่ได้ค่านางรำก็ไปจัดการกันตัวอืมไปเติมน้ำมันสิบเก้าสิบเก้า แต่ว่าสิได้ให้อีนางขาเงาเลยอืม บ่ให้เติมน้ำมันให้เขาหรือว่า พ่อบอกว่าเติมน้ำมันเห็นบ่แล้วบ่เติมแล้วบ่ได้ แต่ว่ามือเติมน้ำมันให้อีนางกันเงาจักเข้าได้ถูกจักบ่ หกร้อยเจ็ดสิบ อืม เออนะอืมรับรู้รับทราบเนาะแม่ตะเคียนเนาะ เออ อ่ะใครคือให้โชคให้ราบให้โชคให้มันให้ลูกร้านได้มาฮึกมาช้าได้เบิ่งหมอร้องหมอรำอืมเอามากู้จัดให้เนาะ เออแม่ตะเคียนบอกว่า อืม แม่ตะเคียนว่าพ่อเปลี่ยนใจเลยบอกอ้าวพ่อเปลี่ยนใจอีหยังเปลี่ยนใจนะ ให้ให้เบ้าไม่เลยว่าแต่แม่ตะเคียนว่าก็คืออะไรเรื่อง
ครับปู่
ว่าหาว่าเปิดคือบันนี้เปลี่ยนใจให้เกิดคือน้ำมาสั่งนะเอาเกิดคือเปิดคือสั่งนะอยากว่าก็ว่า แม่ตะเคียนบอกปู่ตาว่ายันบ่ได้ฟังรำยันบ่ได้เบิ่งนางรำเขียนเกิดคือเปิดคือลงเรื่อง
ครับปู่
อืม อืมมือขนาดเด้อ
ครับ
เออว่ามือหลายส่วนปู่ตาสวนสวนกระแสจังหน่อย สวนกระแสมั้งเนี่ย อ้าวสำหรับปู่ตาฝากทิ้งท้ายให้สาวเก่าหน่อยนะอืม ให้ผู้สาวเก่าอืมเมืองเก่าโบราณโบราณ อดีตการนานมาแล้วอืม ยังนึกถึงจริงใจ ตอนจีบกันไม่ไม่แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาบ่เดี๋ยวพวกเจ้าหรอกอืมเจ้าผู้ข้างแล้วอืม เออปู่ตาก็เลยว่าก็คืออะอืม เคยให้คำมั่นสัญญากับผู้สาวเก่าน่ะหูจักบ่ลืม
ครับปู่
ว่าจะซื้ออิหยังให้เขาหูจักบ่
ซื้อหยังครับ
อยากได้น้ำปู่ตาจะได้ดอกมะลิว่าจังอืม ปู่ตาก็เลยว่าขั้นโอกาสหน้าฝ่ามือขั้นมือคอยสิเอาดอกมะลิฝากเจ้าเด้อว่าซั่นฝากจักดอกหูจักบ่ลืม
จักดอกครับ
ฝากดอกไม้จากใจปู่ตา ฉายาปู่ตาเขาว่าอะไร
<laughs>
ฝากดอกมะลิออกจากจิตออกจากใจ
ฉายาปู่ตาเก้าเก้าเจ็ดแล้วปู่
ผู้สาวคนนี้ไง คือไม่เหี่ยวเถอะเนาะ เบิ่งยังก็เกิดเหี่ยวคือเก่า ปู่ตาฝากดอกมะลิให้งวดนี้นะฟังเด้อผู้สาวเก่าเด้อ ฝากดอกมะลิให้ผู้สาวเก่ากี่ดอกรู้จักไหมลืม
จักดอกครับปู่
คลิปเจ็ดดอก คลิปเจ็ดคลิปเจ็ดคลิปเจ็ดอืมฮะได้แล้วเนาะอืมอ่ะโอเค ได้แล้วเปิดว่าตกลงอืม นี่แหละฝากให้เขาหนึ่งนะเอาผู้ใดจำความเก่าความหลังได้เขาคงจะได้เนาะผู้ใดจำความเก่าความหลังบ่ได้ก็คือสิบ่ได้ดอกยืม เออฝากไปให้
หกเก้ากับหกศูนย์ตัว
เออลูกร้านบ้านเมืองอืมคือได้ฟังเสียงปู่ตาเป็นกำลังแรงหมกแรงใจให้ลูกร้านอืม คนใช้แรงงานข้างต่างประเทศกับมือเป็นร่างเออมืออืม หรือว่านางสมภารเนาะอืมหลายผู้หลายคนลูกหลานพร้อมอืมจำคือจำเพียงกับบ่ได้หรอกอืมแต่ว่ากระทุ่มใจไปหา ขั้นอยากมาหาปู่ตาอืมกับภาวนาแล้วลูกเด้อให้ได้เชื่อได้สั่งได้ร่วมกินร่วมทานอืมอ่าหมดแล้วมะอืมเอาแค่นี้เลยก็เบาโดนได้อืมงูเข่ากับเป็นเด้อว่าข้าง เออไปก็ไปขันรายการเขาทำงานอยู่ของพ่อละอืม
ครับปู
อ้าวให้ลูกร้านทุกคน มือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขะพระเฮงๆแล้วก็รวยๆเจริญเจริญนะลูกนะ
แย่แย่อยู่เนาะ สาธุสาธุ ครับสวัสดีครับอ่าแอดยิ้มกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเนาะครับอ่าปูกะหลังจากถวายต้นผ้าป่าแล้วครับปูกะมาพูดคุยครับแม่ตะเคียนเนาะครับอ่าขอโชคหรือว่าเปิดโชคเปิด เปิดโชคเปิดลาภเปิดโชคเปิดมานกับแม่ตะเคียนครับอ่าแม่ตะเคียนเนาะครับเนาะครับกะ เลขธูปแม่ตะเคียนครับก็คือแปดเจ็ด เจ็ดนะครับแปดเจ็ดเจ็ดปูออกปากมาระวังสามเจ็ดเจ็ดเด้อสันว่าอ่าเลขธูปเนาะครับเนาะเลขจุดได้แปดเจ็ดเจ็ดอ่าแต่ว่าปูตาร้อยออกปากมาว่าอ่า แปดเจ็ดเจ็ดหรือว่าสามเจ็ดเจ็ดพะนะเนาะครับอ่าเฮากับพิจารณาเอาครับแล้วก็นี่นะครับอันนี้เป็นยอดผาป่าครับยอดผาป่าสามสี่สี่ห้าห้าอันนี้เป็นยอดผาป่าวัดบันโพชัยบ้านเตาไหเนาะครับอันนี้ปูเสียน้ำดอกมะลิขันมีโชคมีหมานเนาะครับว่ามันน้ำดอกมะลิมาถวายแม่ตะเคียนเนาะครับมาให้แม่ตะเคียนดอกมะลิก็คือสิบเจ็ดพวงสิบเจ็ดอาจจะเป็นหนึ่งศูนย์เจ็ดก็ได้ครับคำว่าสิบเจ็ดพวงเนาะครับอ่าเนี่ยเป็นเลขธูปเนาะครับนี่ครับที่ได้เบิ่งแล้วก็สุขๆมันๆนะครับเด้อครับลำๆรวยๆครับ ครับอันนี้เป็นเลข ยอดผาป่าอันนี้ยอดผาป่าครับสามสี่สี่ห้าห้านี่ครับ อ่าแต่ว่าตัวข้างบนเป็นแปดเจ็ดเจ็ดเป็นเลขธูปนะครับต้นเลขธูปที่แม่ครูมาจุด ครับผม แล้วก็ ครับปูตาเว้าขึ้นที่แรกก็เก้าเก้า ครับหรือเก้าสิบเก้าจังซี่ครับเก้าสิบเก้าครับเก้าสิบเก้าแต่ว่าครับแม่ตะเคียนให้ที่แรกคือสะคือแปดศูนย์นี่แตงโม แปดศูนย์โอเคบ่สันว่าปูบอกว่า โอเคบ่แม่ตะเคียนโอเคบ่โอเค
ค่ะก็เป็นธรรมดาของการเสี่ยงโชคเนาะค่ะ แปดกับสามก็ตัวเดียวกันก็ได้ค่ะ
ครับคำว่าโอเคเนาะครับโอเคของปูก็คือสามศูนย์เนาะครับอ่าสามศูนย์
ค่ะ
ครับเพราะว่าปูบอกว่าแปดศูนย์โอเคบ่แม่ตะเคียนโอเคบ่อ่า ครับคำว่าโอเคมันก็ต้องสามศูนย์อยู่แล้วนะครับสาม
ค่ะสัญลักษณ์ของครูเราโอเค ก็คือ สามศูนย์ เด้อค่ะ
ครับผมสามศูนย์นะครับเนาะ ครับอ่า แล้วก็ปู่บอกเติมน้ำมันให้น้องกันยาวเนาะครับอ่าน้องกันยาวครับ อ่าหกร้อยเจ็ดสิบบาท
ค่ะ
ครับผม แต่
ก็เพราะว่า <chuckles> ปู่ยังบ่เติมเนาะค่ะ มื้อวานนี้เลยบ่ได้ค่ะ
ครับ
มื้อนี้ปู่บอกว่าเติม สิเติมให้มื้อนี้ค่ะ
ครับปู่ขี่จนขอดถังเนาะครับน้ำมันก็บ่เติมน้ำมันเบิดแล้วก็บ่เติมนะครับอ่าครับมื้อนี้เติมให้น้องกันยาวใหม่ครับหกร้อยเจ็ดสิบบาทครับแล้วก็แม่ตะเคียนเนาะครับอ่ามาขอปู่ปล่อยอีกตัวหนึงแนวสันว่า
ค่ะ ค่ะ
ครับอ่าปล่อยเจ็ดสิบนำแนวสันว่า
ค่ะ
ครับของแม่ตะเคียนแปดสิบเนาะแปดสิบ เจ็ดสิบก็อย่าลืมสามสิบโอเคแล้วล่ะ
ค่ะ
ครับแต่ว่าปู่บอกว่าอ่ายิ้มอายุสิบเจ็ด สิบแปดปีก็เฒ่าน่าจะเป็นห้อยตีนกาแล้วสันว่าครับเฮาก็พิจารณาเอาเนาะครับเนาะแต่ว่าแม่ตะเคียนให้งวดวันที่สิบหก ตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็คือแปดสิบกับเจ็ดสิบแล้วก็มีโอเคครับโอเคคือสามสิบนะแตงโม
ค่ะ
ครับปู่บอกยิ้มเขียนตัวใหญ่เนี่ย เอฟ ซี เขาจะเห็นสั่นแปดศูนย์ สามศูนย์ เจ็ดศูนย์เนาะครับผมแล้วก็เลขธูปก็คือแปดเจ็ดเจ็ดครับผม เอฟ ซี ได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับก็ให้สุกๆมันๆลำๆด้วยๆนำกันครับแตงโมมีหยังเพิ่มเติมบ่
บ่ค่ะ ยิ้ม
ครับอ่าแอดยิ้มจะขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ให้ เอฟ ซี ทุกทุกท่านโชคๆมันๆลำๆด้วยๆครับ